สวัสดี สี สวัสดี บรรดามวลญาตินิยม ทั้งหลายมี มโนน้อมนำมาพร้อมใจกายมาฟัง บรรยายพระสามรูปเทศนา
ท่านได้ มองวางในบุญเอื้ออนุกูล ในศาสนา มีจิต นิกาคา สละโภคาเป็นอมิตรบูชา รัตนาไตร
นะครั้งนี้และโยมฉันจะได้สร้างความดี
เป็นไง
น้ำใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส จะได้ชนะความตระหนี่ได้ร่วมสละปัจจัยของคุณโยมมา
เออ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  ถึงจะมีน้อยหรือมีมาก ขอให้นำมาฝากในศาสนา เป็นเนื้อนาบุญของคุณโยมนาเมื่อเรามวยชีวาจะติดตามไป
เรียกกันว่า อนุคามินีธนาคารบุญนี้ไม่มีสูญหายเป็นเนื้อนาบุญนะกุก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 กุกกุก
แผ่น แผ่นสะดุด
แผ่นสะดุด
ไปแอบฉันกาแฟอะไรมาเนี่ย
เสียงไม่ใช่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เทปคาสเซ็ตมันยืดต้องไปแช่ตู้เย็น
เหรอ เสียง เสียงมันจะ ชิงเบาหน่อย
ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องตีดังมากอ่ะ เพราะว่าดูแล้วโยมเขาคงไม่ค่อยได้อยากฟังเสียงแล้วหน้าเสียงชิงเสียงตะโพน
อุ้ยร้อยกว่าท่านมาเดี๋ยวคนตอนนี้
หยอกหยอก เวเลยได้ยกเครื่องกลับบ้านนะซวยเลยเรา หยอกหยอกอยากฟังเสียงพระ
อ๋อ
ครับ
โยมได้ยินชัดหรือไม่ชัดยังไงก็รบกวนบอกกันด้วยนะโยมนะ
โดยเฉพาะพระเทคืนเนี่ย
เทวันมาเดี๋ยวก่อน
เออเทวัน เดี๋ยววันนี้เจอสองวนอีกอะ
นะ
สงวนสงวน
เรียกกันว่า อนุคามินีธนาคารบุญนี้ ไม่มีสูญหายเป็นเนื้อนาบุญนกุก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 กุกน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 กุกเนเป็นเนื้อ นาบุญ ของโยมทั้งพองว่าในบาลีก็ยังมีรับรองให้โยมทั้งพองจงฟังต่อไป
ปุญญังนะโจเรหิทูหรังนี้แหละบุญยังโจรลักนะไม่ได้ ปุญญังสุขังนิธิตะสังชัย คงสมความหมายให้ยังหิมา
ว่าการทำบุญ ทำทานทรัพย์นั้นไม่โซลเป็นเนื้อนาบุญนำสุขมาหา สระสมบูรณ์เป็นพูนภายวนา องค์พระศาสดาตรัสไว้ เมียง
บอกว่าใครมีทรัพย์นับเป็นล้านเป็นแสนแม้นไม่ทำบุญระวังทรัพย์น่ะจะสูญด้วยภัยทั้งสี่เช่นอัคคีภัย เช่นอัคคีภัยดูแต่เมืองเบรุตสิ
เป็นไง
ไฟไหม้ยังม
โอี
อันนั้นมันระเบิดสารเคมี
้
อันตรายอ่ะ
ว่าคนละเรื่อง ก็เลยเพ่
โอ้ระเบิดระเบิดไม่ใช่ไฟไหม้
โห กลัวไม่ลงก่อนไง
เพ่
พี่
เออเหรอ
ก่อนลีเลย โอเชนอัคคีภัยและไฟไหม้ก็มีข้อสองโจรจี้จะเหลือแต่ตัว
ทรัพย์สมบัติกษัตริย์เวรคืนและข่าวของเป็นอื่นนะมันน่าปวดหัว อุทกนะกภัยไฟไหม้หมดตัว ให้ยอมทวนทั่วโปรดแจ้งคดี
ด้วยอาจตามมาลูกพระโคดมมีเจตนารมณ์ มาเทศวันนี้ ชี้ช่องบอกเช่นนี้เห็นภัยทั้งสี่เกิดเสียการ
เอ โอ้
หาย
เอาเชียบเชียบ โห น้ำท่วมจะพาไปพายเรืออีกแล้ว
อย่าทิ้งสร้อยแบบนี้
เขาเรียกว่าอันนี้กรเก่าจะเหลื่อม
ก็รู้กรเก่าเอาเอาเอา
อ่า จงเร่ง วิรัตนะเอาสมบัติไปฝังกันในพระศาสนสนัง ให้เป็นแก่นสาร
แบ่งทรัพย์สี่ส่วนประมวลเท่ากันส่วนนี้ส่วนนั้นแต่พอทำนองว่า
ส่วนหนึ่งนั้น
อย่าเลียนแบบ
ยืมไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ของใครของมัน
ลูกกระเทาะเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ส่วนหนึ่งนั้นเรา ก็เอา ไปฝังไว้ในพระศาสนสนังเอาส่วนหนึ่งนั้นเล่าให้เก็บเอาฝังไว้ส่วนสองนั้นใส่ใช้นี่คุณเก่า
ส่วนสามตั้งหากใส่ปากงูเห่าส่วนสี่นั้นเราให้บุตรกูไป
เรียกว่าเอาทรัพย์ เราไปฝังคือให้ก่อสร้างกุศลเอาไว้
จะสร้างโบสถ์วิหารหรือทำทานใดๆมาจองท้าวเวสสุวรรณสร้างอาคารเรียนก็ได้
แน่ นั่นเชียว
นับมาว่าด
หรือจะมาติดว่าการเทศพระพี่สาวเรานะมันหนีไปไหนละกันแล้วนี่
ี
ไปหมดแล้ว
เอาเหรอ
คือบรรยากาศที่โยมเห็นนะไม่ได้ไม่ได้มีเฉพาะที่บ้านมีโยมมาฟังด้วย
นี่แหละสมบัติ จึงไม่วิบัติย่อมปราศนสจากอันตรายทั้งสี่ที่เรียกกันว่า อนุคามินีฟังแจ้งคันดีจากอาตมา
เพื่อบูชานาบิดา มารดอน เพื่อบูชาบิดานมารดอนเลี้ยงเรามาก่อนลำบากยากหลายแสงแดดแผดเผาเพราะเราใช่ไหม อย่าลืมให้ได้พระคุณมารดา
ลำบากเพียงไรลูกไม่เคยเห็นตักเตือนว่ากล่าวก็ทุกเช้าทุกเย็นว่าแม่ไปไหนก็มองหาไม่เห็นหน้าตึงอกเต้นอุตส่าห์ติดต่อ ม
ตัวเจ้า อย่างน้อยตีนเท่าฟ้าหอยปากย้อยไม่งามปากห้อยปากเบี้ยวน้ำแม่เที่ยวคอยดึง ให้กลมให้กลึงคอยดึงคอยทามกล่อมเกลี้ยงลูกมาก็ตั้งแต่เช้ายันค่ำป้อนข้าวอาบน้ำให้ลูกกินนม
ยกใส่ตากกลมพักลงจูบพิชมโรมลูบพอชื่นอารมณ์แม่จะให้ลูกนอนก็แสนงอนระงมอุ้มแนบกินละนมลูกอ่อนก็เอา
บางทีปากอมหัวนมแม่อยู่ แถมมือทั้งคู่ ตะกายเอา ในความชั่ว ว่าหนักเบา ที่เช้าโฉดแม่ยังไม่โกรธกับเรียกลูกจ้า
ว่าคุณใครเราจะเท่ามารดาลูกได้ทรัพย์มาละใช้หนี้เก่าไป
ไปแทนคุณใบบุญของท่านเพื่อแทนคุณใบบุญของท่านในใครจะลืมคุณนั้นเสียละไม่ได้ ยามนอนมันนึกเอาบันทึกใส่ไอโฟนไว้เคารพกราบว่า
แม่
ทุกคืนทุกวัน
ที่บันทึกอยู่ในไอโฟน
เป็นไง
อะไร
ไม่อยากตะโกนมีทั้งหนังเก่าหนังสั้น
ครับ โอ้
แต่บุญคุณไม่เคยได้บันทึกกัน
นั่นเจ้า
บอกลูกเอ๋ยจำให้มา
อันนี้ข้อที่สองนะ
อเนกอนันต์คุณบิดรมารดา
คราวอาบจนกุศลเลี้ยงแม่สัตว์รายพ่ายแพ้ พ่อแม่หมายมันอย่าได้ลืมลงให้ซื่อตรงต่อทานกราบไหว้ทุกวัน จะเกิดมงคล
ข้อสามตั้งหากที่ใส่ในปากงูเห่า สามตั้งหากก็ใส่ในปากงูเห่าก็คือพันรยา เราว่าผู้มั่งมีจน
โอ้
เนื้อความตอนนี้ดูมีเล่ห์กลนะชั่วดีปะปนกันในอยู่อัดแอ
ทำไมจึงว่าภรรยาเหมือนงูเห่า
ทำไม
นี่เสีย
เปรียบความเท่ามันนะช่างยากแท้
ทำไมเขาจึงเปรียบเทียบว่าภรรยาเนี่ยเปรียบเหมือนงูเห่าเป็นงูเขียวหางไหม้มั่งไม่ได้
โบ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
งูสิงก็ไม่ได้
ไม่ได้พระเดชพระคุณอย่าว่าแต่งูสิงงูอ่างทองงูอยุธยาก็ไม่ได้
งูจงอางก็ไม่ได้ ไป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 นั่งรอหน้าตลาดไป
อ๋อไปงูสิงงูอ่างทองงูยาวไม่ได้
ก็พรุ่งนี้จะไปสิงไงจะไปสิง
คือหมายความว่าภรรยาเหมือนงูเห่า
เคยมีเหรอ
อันนี้อ่านมา
อ๋อตามตำราเขาว่าไว้เออ
ครับ
ทำไมก็นึกว่าภรรยาเหมือนงูเห่า
เปรียบความเข้าเนี่ยมันยาก
ทำไมมีพิษเหรอผู้หญิงอ่ะ
งูเห่าเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามารยาหญิงนะหลอยหลายร้อยเล่มเกวียนคนโบราณกล่าว
ครับผม
มารยาหญิงเนี่ยหลายร้อยเล่มเกวียน
ครับ
แต่เขาบอกมารยาชายเนี่ยก็เหมือนกับควายเทียมเกวียนนะ
โอ
โอ้โหให้ญ่กว่านะ
ไม่ใช่ใหญ่กว่าถ้าโดนสนพายได้เมื่อไหร่ก็เรียบร้อยหมดแล้วใช่ป่ะ
โอ้
อ่าส่วนมากเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าสามีเนี่ยต้องเป็นช้างเท้าหน้า
ใช่แล้ว
คนโบราณกล่าว
ใช่ครับ
แล้วภรรยาล่ะ
ช้างเท้าหลัง
นั่นสมัยโบราณ
อ๋อแล้วสมัยใหม่เป็นไงครับ
สามีเนี่ยเป็นช้างเท้าหน้า
ครับ
ภรรยาเนี่ยงวงช้าง
โอ้
คือที่เปรียบว่าภรรยามันงูเห่าเนี่ย
ฮะ
งูเห่าเนี่ยมีความหมาย
ผมเห็นพี่ชายผมกับพี่สะใภ้ผมว่า
ครับ
โอ้เวลาทะเลาะกันนะ
เป็นไง
มาปะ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  อือไม่รู้อะไรแต่อะไร
อย่างก็เควันเลยเชียว
ใช่โอ้โหพี่ชายกระโดดเตะ พี่สะใภ้ล้มคิดว่าสลบไปนะ
อ่า
นอนนิ่งเราก็ย้ำอย่าไปทำอย่าไปทำ
อ่า
พอเหอะนะตอนนั้นพ่อยังอยู่ผมเด็กใช่ไหม
ครับ
พ่อก็บอกว่าเมื่อไรพวกมึงจะเลิกกันสักทีวะ
เออ
ก็สลบเนาะ
ครับ
พ่อก็วิ่งไปดูจะไปอุ้มลูกสะใภ้ไม่สลบว่ามันลุกที่มันนอนนิ่งอะมีดมันอยู่ในกระเอวไง
อ่ะ โอ้โห
มันเงยขึ้นมาได้ชักมีดออกเอวไล่แทงพี่ชาย ไอ้นั่นโอ้โหคิดว่าแน่
เป็นยังไงครับ
วิ่งพันสี่
ผมว่าโยโยมก็ชอบรู้เรื่องครอบครัวเราเหมือนกันนะ
พัน
ทำไมอะ
รู้สึกว่ายอดไลค์จะเกือบสองร้อยแล้วนะ สูงกว่าทุก
สมัยคือสมัยเป็นเด็กนะเราเราได้เห็นอะไรเราก็มาเล่าโยมฟัง
ครับผม
ครับ
ประสบการณ์ในสายตา
ทำไมจึงว่าภรรยาเหมือนงูเห่า มาเปรียบความเขา มันแปลกใจแท้ ถ้าได้เมียดีเป็นสี เหมือนแม่ขอสีนั่นแหละให้บูดกูไป
ลูกหญิงลูกชายใหญ่ภายหน้าเราแก่ชราหากินไม่ไหว ลืมลูก ลูกไม่ลืมคุณละพึ่งบุญลูกได้ชุบเลี้ยงกันไปจนแก่ชรา
นี่แหละนาสีกาประสกนวนีแหละนา สีกานะประสกที่พระหยิบยกเอา มาเทศกันให้โยมจำได้กลับไปถึงบ้านเอาไป วิจารณ์กันเถิดในใจ
ทั้งหมดสี่อย่างที่พระอ้างมาองค์พระศาสดาท่านตรัสเข้าไว้ ว่ามีบุญยิ่งเอาน้อกว่าสิ่งใดถ้าโยมจำได้และนับว่าโชคดี
ทางโลกก็งามทางธรรมก็พร้อมทางโลกก็งามนะทางธรรมก็พร้อมชื่อเสียงจะหอมโลกนาโลกนี
เมื่อ้สิ้นชีพลงไปยังฝากไว้ความดี
ถ้าบาปหมดแล้วบุญโยมเกิดมี
นิดนึงก็เอา
จะพาโยมที่ชมไรสดอยู่นี้
เป็นยังไงครับ
ขึ้นไปสู่ วิมาน
สี่ข้อสำคัญ
เนอ
โอ้